The Future อนาคต พี่ชายของฉัน ฉันเขียนถึงคุณเพื่ออธิบายถึงสถานที่ที่แปลกประหลาด และมันแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบในชีวิตนี้ ฉันไม่สามารถหาคำอธิบายสำหรับสิ่งที่ฉันได้เห็น ฉันได้เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้กับตัวเองในช่วง2-3 เดือนที่ผ่านมา แต่ตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้เห็นมัน ฉันฝันถึงมัน และมันดูไม่ค่อยเป็นฝันที่ดีสักเท่าไหร่ ฉันเอาแต่คิดเกี่ยวกับมัน มันซึมซับเข้าสู่ชีวิตประจำวันของฉัน และมันหลอกหลอนฉัน ฉันนิ่งเงียบต่อไปไม่ไหวแล้ว แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในสักคำที่ฉันพูด แต่ฉันต้องการให้คุณได้รู้ ฉันกำลังเดินไปตามถนนในชิคาโก ถึงแม้ว่าฉันจะจำเรื่องราวในชีวิตตัวเองไม่ค่อยจะได้ แต่ฉันมั่นใจว่ามันเป็นทางเดินที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อน ฉันกำลังไปเที่ยวชมทิวทัศน์ตามปกติของฉัน แต่บนถนนสายนี้ มีบางอย่างที่ผิดปกติ อากาศบางลง และเบาบางลงกว่าปกติ พายุลูกเล็กๆเริ่มก่อตัว ท้องฟ้าเหนือฉันกลายเป็นสีเทา และเลือนลาง ฉันได้ยินเสียงร้องโหยหวนมาจากลมในระยะไกล ฉันเริ่มหันมองไปทางอื่น แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็เจอถนนอีกสายหนึ่งที่ฉันไม่รู้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉันเพิ่งข้ามมันไป ราวกับว่าตำแหน่งของฉันถูกสลับกัน ฉันเริ่มตื่นตระหนก ฉันวิ่งไปตามถนนที่ไม่คุ้นเคย และเดินไปตามตรอกอื่น ก่อนที่ฉันจะถูกส่งไปยังอีกโลกหนึ่ง คุณได้ถามฉันว่าฉันต้องการอนาคตอะไรสำหรับโลกใบนี้ ฝั่งตรงข้ามถนนทั้งหมดว่างเปล่า รถยนต์ได้หายไป บนพื้นดินสิ่งต่างๆแย่ลงมาก อย่างแรก มันเปรียบได้เหมือนกับเมืองที่ฉันอาศัยอยู่ แต่น่าสยดสยอง ในแบบที่ฉันไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด ตึกสูงทั่วไปดูเหมือนจะเติบโตด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง พวกมันทะลุผ่านก้อนเมฆ และดูเหมือนมันจะสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ไกลเกินกว่าความเป็นไปได้ ยิ่งไปกว่านั้น หน้าต่างส่วนใหญ่หายไป อาคารบางหลังไม่มีแม้แต่ประตูด้วยซ้ำ ถนนที่ฉันยืนอยู่นั้นเต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ ซึ่งทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นของฉันแย่ลงมาก ในแต่ละก้าวเดินที่ฉันเดิน ฉันเริ่มไอหนักขึ้นเรื่อยๆ พยายามดิ้นรนหาอากาศที่ฉันหายใจออก ด้วยความสับสน ฉันจึงบังเอิญไปเจอถนนสายถัดไป ซึ่งมันก็เหมือนกันมาก อาคารมีจำนวนมากขึ้น แต่ถ้าคุณสามารถเรียกมันแบบนั้นได้นะ มันงอกขึ้นสู่สวรรค์เบื้องบนโดยไม่สนใจกฎแห่งพื้นดินเลยสักนิด บางแห่งมันดูไม่ใช่อาคารจริงด้วยซ้ำ มันเป็นเพียงแผ่นก้อนอิฐที่เป็นโครงสร้างจริง ราวกับว่ามันเป็นการเลียนแบบที่โหดร้ายของสิ่งที่เราเรียกว่าตึกระฟ้า หลงผิดในธรรมชาติของการดำรงอยู่ของตัวพวกเขาเอง ฉันเดินไปตามถนน ในที่สุดฉันก็เจอทางหลวง ซึ่งมันสูงพอที่จะสามารถหนีออกมาจากหมอกหนาทึบ และมองดูเมืองที่ฉันผ่านมาได้อย่างดี ฉันรู้สึกสยดสยอง ฉันได้ให้ความคิดบางอย่าง อาคารไม่มีหน้าต่าง คนขับได้ละทิ้งเครื่องของพวกเขา ทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ ที่นั่นไม่มีรถยนต์ ไม่มีคน มีแต่ป้ายโฆษณา และป้ายที่แขวนอยู่เหนือทุกที่ของอาคาร บิลบอร์ด และป้ายถนนรกร้าง บิลบอร์ด และป้ายถนนรกร้าง สีถูกชะล้างออกไปทั้งหมด เป็นเหลือแค่เฉดสีขาวและดำที่แตกต่างกัน ราวกับว่าชิคาโกกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกทอด ราวกับว่าชิคาโกกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกทอดทิ้ง หรือไม่ก็นรก ฉันนั่งข้างราวบันไดบนทางหลวงอยู่สักพัก เพื่อรอสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างก็นิ่งสนิท แม้แต่เมฆบนท้องฟ้ามันก็ไม่ขยับ ลมที่พัดมาตั้งแต่เริ่มการเดินทางก็ยังพัดอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่ฉันฟื้นตัวจากอาการช็อก ฉันก็สังเกตเห็นสัญญาณบางอย่าง ของการเคลื่อนไหวบนถนนด้านล่าง บางอย่าง หรือบางคน มันได้เข้าไปในอาคารที่ดูธรรมดาแห่งหนึ่ง ตอนที่ฉันได้จดบันทึก ประตูหน้ายังคงปิดกระพืออยู่ ใจฉันเต้นรัวขณะที่ฉันวิ่งลงไปตรงอาคารด้านล่าง แน่นอนฉันได้รับคำตอบสำหรับคำถามทั้งหมดของฉัน ใช่ไหม และในที่สุดฉันก็ได้รับคำตอบ ตึกสูงถูกแทนที่ด้วยเสาหินที่สัมผัสกับเมฆ ทางหลวงว่างเปล่า รอยเปื้อนสีขาวคุกคานไปตามทางเท้า มองหาอาหาร เมื่อฉันเข้าไปในอาคารที่ไม่มีป้ายชื่อและว่างเปล่า ฉันก็ตระหนักว่า ไม่ว่ามันเป็นอะไร มันไม่ใช่มนุษย์ ฉันไม่สามารถอธิบายให้คุณฟังได้พี่ รูปร่างของมันทำให้ฉันตกใจมาก มันไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้และราวกับปีศาจ ฉันวิ่งออกไปจากอาคารก่อนที่มันจะสังเกตเห็นว่าฉันอยู่ที่นั่น จนถึงทุกวันนี้ไม่มีสัตว์ชนิดใดบนโลกที่คล้ายกับปีศาจนั้นมาก่อน และเชื่อฉันเถอะ ฉันได้มองหามาตัวหนึ่งแล้ว ฉันทรุดลงกับพื้นไปบนทางเท้าที่อยู่ไม่ไกลจากความสยดสยองที่ฉันได้พบ ฉันเหนื่อย หวาดกลัว และอยู่คนเดียว เมื่อไปถึงจุดนี้ วิธีเดียวที่ฉันจะหาเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองได้สำหรับสิ่งที่ฉันกำลังเผชิญอยู่ คือการสมมติว่ามันคือแค่ความฝัน ซึ่งมันยังคงเป็นอยู่ ฉันเริ่มหลับตา หยิกตัวเอง หรือทำอะไรก็ได้ที่จะปลุกให้ฉันตื่นจากฝันร้ายที่ฉันเจอ แต่ไม่นานมันก็ไม่ได้ผล จนกระทั่งฉันเห็นประตู มันไม่ต่างจากที่อื่นๆ แต่มีแสงออกมาจากธรณีประตู มันคือทางที่เข้าไปอาคารอื่นที่ไม่มีเครื่องหมาย แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดฉัน ฉันค่อยๆเข้าไปใกล้ แล้วก็เปิดที่จับ และฉันก็อยู่บ้าน ฉันนึกถึงสิ่งที่ฉันเห็นมาโดยตลอด มันรบกวนชีวิตและความฝันของฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไงดี ฉันขอให้คุณเขียนกลับมาหาฉันโดยเร็วที่สุดที่จะทำได้ ฉันต้องการคำแนะนำจากคุณ เจมส์ สิ่งที่ฉันได้เห็นในอนาคต และท้องฟ้าก็เป็นสีเทา ป้ายโฆษณาทั้งหมดบอกว่า ช่วยพวกเราด้วย พวกเขาเคยเป็นมนุษย์